หน้าปกน่าจะได้แล้ว สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้นะครับเราจะมาขอ เอ่อรีวิวตัวเสื้อยืดคอกลมงานญี่ปุ่นนะครับ
มาก่อนเราพูดเลยเหรอ
พูดไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีคนที่เขาเข้ามาดูทีหลังเขากดปุ๊บก็ได้รู้เรื่องเลยไง ครับชอบมีปัญหากันนะครับ
อะไรเลยอ่ะ
นี่คืออะไร รอก่อนเดย์มันต้องรอสักพักหนึ่ง อ่ามีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคนนะครับ
เราเอง
ไม่รู้ใครเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับวันนี้เราจะ รีวิวเป็นเสื้อยืดคอกลมงานญี่ปุ่นนะครับยี่สิบเจ็ดกิโลประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัว ราคาขออุบไว้สักห้านาที นะ <laughs> โอเค สักครู่นะครับลูกค้าวันนี้เราจะ รีวิวเป็นเสื้อคอกลมญี่ปุ่นนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วถอยหลังอีกสักสิบวิแล้วกันนะ แผนกแชร์เราเขายังเขายังหาปุ่มไม่เจอนะครับ อ่าให้ดูคร่าวๆก่อนให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วคนที่มานะ นี่เป็นงานเสื้อยืด คอกลมล้วนๆเลยนะครับแขนยาวแขนยาวนะครับวันนี้จะโชว์แขนยาวกัน นะครับรวมชายหญิงกันไปเลยนี่แบบนี้แบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้น่าจะเป็นเวลาพักเที่ยง อันนี้กินข้าวไปดูไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
เร็วหิวข้าว
โอเคมีคนหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับโอ้ลูกค้าเข้ามาแล้ว ห้าพัน คน เริ่มเลยนะครับอีกรอบหนึ่งวันนี้เป็นการรีวิว เสื้อยืดคอกลมทั้งหมดเลยนะครับประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลนับจำนวนตัวได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับงานญี่ปุ่นมาดูกันว่างานออกเป็นยังไงบ้างตัวแรกก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ผ้าก็จะนุ่มๆหนาๆหน่อย นะครับ สวยสะอาดตัวไหนสกปรกเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ นี่อันนี้ผู้หญิงผู้หญิงน่าจะเป็นของผู้หญิงนะเพราะว่าข้างหลังมันใสๆแบบนี้ ซีทรูซีทรู นะครับ อ่าตัวต่อไปเลยการไม่เสียเวลา แน่งานดีมีคุณภาพ โฟร์ เอส สร้างสรรค์หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ made in ยู เอส เอ ครับอ่าอันนี้มียี่ห้ออิกะ อิกะเอออันนี้ของผู้หญิงแน่นอนเสื้อยืดคอกลมนี่มีลูกเล่นที่เอวด้วย อะไรอีกลอโอโลอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกัน อ่านี่นะครับ เสื้อยืดคอกลมคุณผู้หญิงเขาอ่านี่มีซิปข้างหลัง ปั๊บ นี่ เป็นแบบนี้นะ ผ้าเขาก็มีลูกเล่นเนี่ยเป็นเส้นๆจับได้มันเป็นเส้น
ละเอียดเออ
ๆอันนี้ล่ะ นี่ สวยนะครับสกรีนมาสวย อ่าอันนี้จะเป็นของ ของผู้หญิงนะตัวนี้ มันจะคละกันนะครับผู้หญิงผู้ชายอยู่ในนี้แหละร้อยห้าสิบตัว โอ้นี่ป้ายห้อยมา เรียบๆใส่สบายๆ สีชมพูพาสเทล อ่าอันนี้ก็มีอันนี้มีแบรนด์เขาด้วยอ่ะ Uniqlo อันนี้ Uniqlo นะ สีเทาผ้าหนานุ่ม ไม่หนาจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้บางจ้อยนะครับตัวนี้
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
อ่านี่ก็ Uniqlo เหมือนกัน Uniqlo ลายขวาง
เอฟเฟกต์อยู่ไหนอะ
นี่ โอ้ดูดี เสื้อนะ ไม่ใช่ไม้แขวน แล้วกันแล้วกันแล้วกัน คลี่นิดนึง โอเคมาละ อ่านี่ก็สีดำสำหรับคนที่ชอบใส่สีดำนะครับ นี่น่าจะเป็นของผู้หญิงนะเอวลอยใช่
ไม่มีอะไรต้องใส่แล้ว
เออว่ะลืมเลยอ่านี่มีลูกเล่นนิดนึงผู้หญิงเหมือนกัน แขวนเหรอ อ่ะ เลือกไปแขวนเจ๊อ้วน อืม เอา เดี๋ยวจะแขวนไว้ถ่ายรูปด้วยนะครับ แต่บางคนเขา ไม่ถนัดดูวิดีโอชอบดูรูป สีส้ม อ่ะสีส้มไม่ถ่ายไหมเออเออสีส้มบ้างสวยดี ไป เดี๋ยวให้คุณ
โปรไปใหญ่
ให้คุณแม่บ้านเขาถ่าย เฮ้ยอันนี้เป็นลายเหมือนแบบไฟไหม้ที่ไหล่อ่ะ
ที ยู
อ๋อเท่นะเนี่ย comfortable cotton แบรนด์เขาไอตัวนี้เท่อะ นี่ตัว ไหลไม่ไม่ไหล งง อ่าสีชมพูแปรดมาเลยแปรดมาเลย สำหรับคนชอบความแปรดแปรด เออนี่น่ารัก น่ารักหรือเปล่าหมีโมโหอ่ะน่ารักหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่า make my day นี่ตัวเล็กของผู้หญิงนะครับเอวคอดๆนะ อันนี้ก็ของผู้หญิง คอกระเซ้าคอกระเซ้า อ๋ออันนี้บางดี ตัดหน้าตัดตากัน มีผู้ช่วยแล้วมีผู้ช่วยแล้วเราเอามาผู้ช่วย
ข้าวแล้วเร็วเร็วเร็ว
ช่วยหิวข้าวอ้าว อันนี้เป็นลายเหมือนแบบ เขาเรียกผ้าอะไรอะผ้าทิ้งๆอย่างเงี้ย
โพลีเอสเตอร์
โพลีเอสเตอร์
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ก็มา
ราคาเท่าไหร่คะคุณสุกัญญา
พันหกร้อยเก้าสิบบาทครับยี่สิบเจ็ดกิโลประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะไม่แพงเลย ที่สำคัญคือ
ร้อยห้าสิบตัว
เออร้อยสิบตัวที่สำคัญคุณภาพมันดีนะ ระวังของถูกสุดๆแต่ว่าเปิดมาแล้วเสียอารมณ์นะ เตือนไว้
ยี่สิบเจ็ดกิโลค่ะลูกค้า
ช่วงนี้มีเยอะถูกเหลือเกินไม่รู้เอาอะไรมาขาย
ร้อยห้าสิบตัว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ
กัดสมองเลยยังหิวอยู่ Betty Boop ครับผม Betty Boop ไอ้แบรนด์ของแบรนด์แท้นี่หว่า Betty Boop
งานได้ตามนี้เลยนะคะ
อืมนี่นี่นี่มิกกี้มิกกี้ สวยอ่ะตัวเนี้ยว้าว ใช่เลยเอาไหนต้องแขวนไงไอ้แวนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เพลินตลอดเลย เอาไว้แขวนถ่ายรูปหน่อย
คละชายหญิงนะคะลูกค้าคละชายหญิงนะ
อ่า
แก๊ปค่ะ แก๊ป
อ้าว Uniqlo สีดำสุขุมลุ่มลึก มีนะคนที่ชอบแบบใส่แต่สีดำสีขาวสีดำสีขาวเงี้ย
ดิสนีย์ค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พวกพนักงานออฟฟิศทั้งหลายนะ
มันดูแสงอะดิสนีย์อะค่ะคิดว่าเป็นดิสนีย์แล้วกัน <laughs> มันดูแสง
โลลี่ฟาร์มโลลี่ฟาร์มนี่ของผู้หญิงแน่นอนนะจ๊ะ โลลี่ฟาร์มของผู้หญิงแน่นอน ดิสนีย์ไม่แขวนเหรอจ๊ะ
มันมี คอกลมนะลูกค้า
หรือว่าตัวไหนแขวนใส่นะว่าน
อันนี้งานเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดแขนยาวลูกค้ามีทั้งหมดสองเซตนะคะ อันนี้เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่สองเราไม่รีวิวนะคะขี้เกียจ
สีเทา
อ่า สีดำ
สีขาว
มี
พวกดำเทาขาวก็มีมาเหมือนกันนะ
เซตละร้อยห้าสิบตัวนะคะ อัน
อู้ เส้นร้อยห้าสิบตัวยี่สิบเจ็ดกิโล
ดูของ
อาดิดาส ขายหนึ่งหกเก้าศูนย์เท่านั้นนะครับ
เอาไปเติมร้านได้นะ
นี่ สีสวยนะแต่ละตัวสดๆงานญี่ปุ่นนะครับเป็นงานญี่ปุ่น คุณภาพงานญี่ปุ่น นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย คนแขวนแขวนไม่ทันแล้วอ้าว American Holic American Holic ก็มา หล่อ หล่อระเบิดระเบ้อ ไป อ้าว นี่อะไร Navy อ้าว Navy แบรนด์อเมริกันไหมเอ้ยแบรนด์ฝรั่งเศส ตุ๊ดตี มันเนียบอย่างเงี้ยเป็นเสื้อแบบดูสองชั้นด้วยอ่ะ
ส้ม
ดูนี่สิ
เดี๋ยวนี้อันนี้
อืม อืม
นี่อะไร
แนวแบบว่าชาวร็อกเกอร์
ได้ยัง
ก็มี นะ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 จัดก่อนจัดก่อน โอเคต่อเลยเอานี่แก๊ป แก๊ปผู้หญิงนะ แก๊ป ของผู้หญิงนะครับ นี่อะไร Heattech สีขาวใส่ออกกำลังกาย Heattech โชว์หุ่นโชว์หุ่น Uniqlo Uniqlo สีส้ม คอสีเทา สวย Uniqlo Uniqlo สีขาวครับผม อืม นี่อะไร Seven Days Sunshine นี่ของผู้หญิงนะน่าจะเป็นของผู้หญิงเพราะว่าเอวมันจะลอยๆหน่อย นี่ก็สวยนะ นี่อะไร West Wind โอ้นี่เป็นแบบวินเทจอะ เด่นใส่ตัวนี้เด่นแน่นอน วินเทจ
ต้องเป็นทำมายก
นี่อะไรอะคูซิโรจิไม่รู้จักอะ
อะไร
ตัวนี้มีเปื้อนหน่อยหนึ่งนะครับตรงคอนะไปทำความสะอาดหน่อยนะ
เอาเหรอ
นี่ลายขวาง
ไม่ไหวแล้วหรือ
ไอ้ตัวนี้ก็สวยนะ มันนักโทษเลยว่ะ เท่ อืม สีขาวตัวนี้คอเหลืองไปหน่อย เนี่ยไม่ซักนะเนี่ย
งานไม่ใช่งานคัดนะลูกค้ามันเป็นงานแบ่งเซตนะคะเซตละร้อยห้าสิบตัวนะ
เออ อ่าเนี่ยเนี่ย Uniqlo อันนี้สวยเนี้ยบ
บอกเขาว่า
Uniqlo ผู้หญิงสวยเนี้ยบอะไรครับ
ว่ามันไม่ใช่งานคัดมันก็ต้องมีตำหนิบ้าง
เอ อ
ตำหนิเพื่อนนิดนึง
อืม อ่านี่ลายขวาง
ได้เหมือนตัวเลยเหรอ
ถ้ามันสวยไหนสวยก็แขวน มีคนบ่นครับมีคนบ่น มีคนบ่นแขวนหมดเลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอ้าวไปต่อ จำนวนตัวมันเยอะนะร้อยห้าสิบตัวเนี่ย นี่ ลายขวางคอแดง สวยอีกแล้ว
เขาแดงเหรอ
แขวนได้ไหมอืม
นี่
โอ้ตัวนี้เป็นคอลเลกชันลอยขวางแล้วตอนนี้ เนี่ย ตัวสกปรกสกปรกที่ให้ดูมีเมื่อกี้สองสามตัวเองนะน้อยอ่ะส่วนใหญ่มันสะอาดนะนี่คลอชิ ดูสิ สวยสะอาดสดใสลายขวางแขวนไม่กี่ตัวก็พอแล้ว
ร้อยห้าสิบตัวหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทตกตัวละเท่าไหร่คะ
อาหารกันไม่ทันเลย รบกวนช่วยจิ้มแล้วบอกด้วยนะ
ตกตัวเท่าไหร่คะ
อ่าโครชิไปละ โครชิก็ชอบทำแนวแนวขวางขวางเงี้ย
มินิมอลญี่ปุ่นไง เขาชอบใส่ลายขวาง
อืม นี่
รู้เรื่องไหมเนี่ย สีพื้นลายขวาง
จริง อ้าวสีดำ นี่อะไรของผู้หญิงโชว์ลูกไม้ที่คอนิดหน่อยนี่ อ๋อเอวลอยเอวลอย อันนี้ล่ะโอ้นี้บางมาก เหมาะกับหน้าร้อนจริงๆ เอ้ยนี้เออของผู้หญิง แขนเล็กๆบางๆขวางหน้าขวางตา
เธออยู่ใกล้กล้องไหมวะ
ยุ่งนะ
วาย ทู เค ลูกค้า วาย ทู เค จ่อยๆนี้ วาย ทู เค
วาย ทู เค มาจากอะไรอ่ะ
Y เออ
Year สองพัน เนี่ยเหรอ
อืม
เออ กระดุมกระดุม
ไม่มีแบบกระดุมด้วยเหรอ
เออนี่คอกลมแบบกระดุมด้วย
คอปกคอปก
เออ
โอเนวี่ค่ะ
เออโอเนวีด้วย
โอเนวี่ค่ะ วิ่ง
เออ
ตอบแชทดีกว่า
สีเทาเออไปตอบแชทไป ต่อเรา อันนี้คอกว้างมาเลย คอปกแบบมีลูกเล่น เฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรนะคาร์ดิแกนเหรอ คาร์ดิแกนติดมาด้วยเอาแถมไปเซ่ คาร์ดิแกนด้วย
นู่นข้างหน้าเยอะแยะ
อ้าว สีขาวตัวเล็กของผู้หญิง
ไอ้นี่มาเริ่มพับอันนี้เลยหนูพับที่เรา
เอ้ยนี่มีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ เสริมไหล่เหรอ ตัวนี้มีเสริมไหล่ด้วยนะครับ เออนี่ฟองน้ำเอ้ยไม่ใช่ไหล่ป่ะหน้าอกอ่ะหน้าอกอ่ะ ฟองน้ำอยู่ตรงหน้าอก อืมเขาเรียกกำลัง ใจเหรอ เอาให้มีจระเข้มา แบรนด์จระเข้มาด้วย อืมขอปกแขนยาว by ที เค Mix อะไรอ่ะ รู้จักอ่ะ นี่นะ สวยสวยสวยไป สีเทา สีดำมีกระดุมสำหรับผู้หญิงชาวร็อก ร็อกเกอร์ เออร็อกเกอร์ แวบ อันนี้ผ้าบัง เจี๊ยบ อ้าวทำไมมีพวกคาร์ดิแกนมานี่ตัวที่สองแล้วคาร์ดิแกนใส่ติดมานะครับ คาร์ดิแกน ให้ไป เฮ้ย อ้าวของผู้หญิงสีสวยๆก็มีผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้มั้งตัวนี้อ้าว อ้าวหลายสีด้วย สีน้ำเงินสีม่วง สีเขียวสีเขียว อืม นี่อันนี้มีโบว์อะ เอวคอดเลย two-tone two-tone ขาวดำ two-tone เนี่ยมีกระดุม สุภาพขึ้นมานิดนึงนี่ยังไง อู้ นี่มีคอปกอยู่ข้างในด้วยหลอกเขาเรียกว่าหลอก อะไรอะ Lemon Tree แบรนด์เขา Lemon Tree อุ้ยมีปกสองชั้นอีกแล้ว ดูสิ อ๋อเห็นไหม เนี่ยของผู้หญิงนะ นี่อะไร ตัวก็จับยากเหมือนกันนะตรงด้านนี้ตรงด้านนี้ สีดำเนียบๆไป อันนี้ทำ อ๋อ เฮ้ยอันนี้มันเหมือนกลับด้านนะแต่มันไม่ได้กลับด้านนะ อ่าอ่านั่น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  อ๋อ คนไม่พอใจ การไลฟ์ของเรา อ๋อ เขาชอบให้เราไลฟ์แบบเสียงแหลมๆ
ไม่พอใจทำเอง ลาออก ลาลาออกทวงลาออกลาออกลาออก
จะหมดแล้วนะครับลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบตัว
เสร็จยัง
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
เช้านี้เช้าเลยดีใจนะมา
คุณภาพดีดีไซน์ไม่โบราณ นะครับ
หกสิบเอ็ด
ของญี่ปุ่นของญี่ปุ่น นี่อันนี้สีสวย สีพิงค์กับสีช็อกโกแลตปนกัน อย่างนี้ต้องแขวนสิครับ
ที่ไม่งานยุ่งไง
อืม
ออกกำลัง
โคลชิมาอีกแล้วโคลชิ
ไม่ใช่ก็ช่างขี้ ก็ช่างขี้โค้ง
เออ
เชียร์เสื้อผ้าเยอะ
อ่า
อ้าวพักเจ๊
อ้าวอันนี้มันแขนสั้นมาเฉยเอาแขนไป
next เลย
หลุดติดมาหลุดติดมา
นี่ไงพับสิพอเราเสร็จแล้วอ่ะ
อื ม
พอละพับเลยแล้วใครจะยกมาให้
ต่อไปเป็นคอลเลคชันลายขวางครับ
มานั่งตรงที่เย็นไง
แขนยาวคอกลมลายขวางทีออเรียทีออเรียยี่ห้อ
เอาพับตัวที่ไม่ได้แขวนก็พับไป
อืม
ที่ไม่ได้แขวน ที่ไม่ได้แขวน
ออโรราเอ้ย
เขาจะถ่ายรูปไง
มันทองเปล่าวะ
ที่ไม่ได้แขวนก็เอามา
สีลอดช่องมาเลย น้ำกะทิด้วยนะ นี่อะไรซีนีมาครับ
นิดนึงเจ๊
โอ้ซีนีมาครับ
นิดนึงขึ้นมาหน่อยเอาทำงานไง อันนี้ไม่ได้ทำอยู่
อ่าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย ซีนีมาครับ ซีนีมาครับ บางดีแท้หลังตัวบางๆ ใส่แบบว่า อากาศปกติได้ ไม่ต้องหนาวก็ใส่กันได้ เท่ๆไง โอ้นี่มันคาร์ดิแกนมาอีกแล้วตัวที่สามแถมไปแล้วกัน เฮ้ยมันจะหมดแล้วนะ
ก็เย็นนะ
พวกอันนี้ใช่หรือเปล่า เนี่ย
ใช่
โอเคใกล้หมดแล้วครับลูกค้า ดูนะรีวิวให้ดูทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบตัวงานออกประมาณไหนบ้างนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท งานญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นคุณภาพดีอยู่แล้ว นะจ๊ะ
ไอ้กระโปรงนะพี่ยังว่านับแล้ว
นี่อันนี้สวยปะนับหมดแล้ว เนี่ยยี่ห้ออะไรอ่ะดูเหมือนจะแพงนะ อะไรอ่ะ เชนส์อะไรอ่ะเออเจ๋งว่ะ
อายุสามสิบจะใส่
เออยังไม่หมดอีกอ่ะโหเล็กหลายปึกเลย ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยมันใช่ร้อยห้าสิบตัวไหมเนี่ยอ้วนมันเยอะจัง
ลองมามั่งต้นของเขา
อ่ะเราดูกันไปให้หมด จะได้ตัดสินใจกันง่ายๆนะสำหรับคนที่กลับมาดูทีหลัง
อยู่บ้านแม่ใส่เฉยอ่ะดู
ครับ
เห็นไหมแม่ใส่อยู่
เอาไปดูให้ครบทุกตัว ดูให้ครบทุกตัว ว่ามันเป็นยังไงอ้าว สีดำเขาก็สะอาดนะเนี่ย เนียบ อ้าวมามา Uniqlo ก็มา ไป Uniqlo
คอก็กว้างแขนก็กว้าง
ของผู้หญิง
แล้วที่บอกว่าทำก็บอกไม่ทำ
อ่ามีลูกไม้นิดหน่อย
บอกว่าให้ทำตรงนี้
อ่านี่ยาวคอกลมแต่ว่าแขนเป็นอย่างนี้นะ แขนเป็นลูกไม้อย่างเงี้ย
ที่บอกว่าตรงนี้ที่บอกเอาเข้ามานี่กัน
โอ้นี่คอมีดีไซน์นะเนี่ยดูสิ
แล้ว
คอก็มีดีไซน์นะเนี่ย แบรนด์อะไรขอดูก่อน มันจะต้องมีแบรนด์อยู่ในนี้แหละ อ๋อไอแบรนด์ จี ยู นั่นเองไม่น่าเขาต้องมีดีไซน์มาให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเค สีดำทั่วไป
นะเสร็จแล้วเราไปแล้วนะ
เออโอเค แม่ค้าหิวครับแม่ค้าเร่งครับ
ไม่มันมีอย่างอื่นนะ
แต่เราไม่รีบครับ เราจะขายของ สีเทาทั่วไปตัวเล็กของผู้หญิง ใกล้ละในกี่ปึกหนึ่งสอง สองปึกสุดท้าย ปึกละห้าตัว แน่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 คลี่ก่อนคลี่ก่อน
สั่งอะไรมาก็ไม่กิน
ซักก้า ยี่ห้อซักก้า นี่นะผ้าบางๆมันใส่อากาศ ปกติทั่วไปได้นะ ไอจุด เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะ ดูดิ
โอ้ยจะหนาวแล้ว
มันกาแล็กซี่ของเรานี่ว่ะใช่ป่ะเนี่ย สวยนะตัวเนี้ย
เขาเปิดตอนห้าทุ่มเช้าเที่ยง
ตัวนี้สวยนะ
ไปโรงเรียนกระเป๋า
มีใครแชทแชทอะไรมา แอดมินตอบซิแอดมิน มีใครแชทอะไรมานี่คอกระเช้าคอกระเช้านี่หน่อยเอ้ยเขาเรียกอะไรคอลูกไม้ดิ
เอ้ย
อะไร
กระเป๋า
มีคนโวยวายตลอดไอ้ตัวนี้สวยอะ ของผู้หญิงคอกว้าง เท่ อืมเอา
ดังๆเลยค่ะ
ไม่ได้ยินไง
ได้ยินเลยค่ะ
เขาใส่ไม้ละ ตัวนี้สวยนะ เท่ว่ะ เท่ว่ะ
ตอนไม่มีออเดอร์ติดมามาม่าดีใจมากเลยนะบอกมาม่าสั่งเป็นหาง
<laughs> นี่ดูแขน
ไม่วันนั้นอะไรเราก็ เดียวกันนั่นแหละ แล้วก็ซ้ายแล้วก็อยู่ในนั้นนะคะ
นี่อะไร เออกว่าจะจับได้ไอตัวนี้ดู E price เหรอยี่ห้อ อะไรอ่ะ อ้าวเรียบเรียบนี้หนีไปพ้นคือ Uniqlo นะ เบอร์สุดท้าย มาดูกัน เป็นไงบ้างดูแล้วงานที่ออกมันโอเคเนาะ งานมันก็เนี้ยบสวยดีเนาะ เออมีสองเซตด้วยหมายถึงว่าเซตที่จะรีวิวเนี่ยเซตหนึ่ง แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งนะครับแต่เรารีวิวแค่เซตเดียวนี่สวยนะ ดูสิ มียี่ห้ออะไรปะแอบดูแป๊บ ฮึ ฮึมองไม่เห็น ใส่จะโดนตัดป้ายไป แขวนสิครับ เออเจ็บคออยู่ อ้าว back number back number อืม back number อะไร อันนี้อะไร Betty Berry อ้าว สวยนะ อันนี้ล่ะ แอบดูแบรนด์ก่อนนะ ไม่รู้อะไร เฮ้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ใกล้หมดแล้ว <laughs> เสื้อยืดแขนยาวงานญี่ปุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบตัว ยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ นี่อ่า ทีโอเรีย นี่นะ อ้าวจะครบแล้ว แล้วก็เปิดเสียงดังๆสิ โทรศัพท์ก็มีลำโพงให้เปิดนะ อืมดังยัง เออ หาเรื่องตลอดไม่พอใจครับไม่พอใจ
เสียงแล้วบอกมันไม่ได้ยิน
อืม อ่ะคลอชิ อืม เก็บพลังงานไว้ต้องทำอะไรเยอะ อืมสีขาวครีม ได้หมดแล้วเอานี่ตัวสุดท้ายแล้ว คุณลูกค้ามาตัวสุดท้ายแล้วจบด้วยลายเสือพริตตี้อะไรอ่ะ Charm Girl Pretty Charm Girl ไม่ โชว์เอวสะดือ โอเคสรุปนะครับที่รีวิวไปมันคือเสื้อยืด คอกลมแขนยาวงานญี่ปุ่นนะครับ เอ่อยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับจำนวนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัว ตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับงานญี่ปุ่นคุณภาพดีที่ที่ดูที่รีวิวไปนะครับก็ยังไงก็สั่งกันด้วยนะ ขอบคุณครับ